หยังเด็กๆเด็กๆจะไปไหนกันโอ้อยากไป อยากไปน้ำ ไปใส่วะ ไปใส่วะ
ไปไป ไปไป มามามา
ถ่ายอยู่นี่ละ ถ่ายนี่ก็ได้ดอกหนึ่งเดี๋ยวพากลับมาแล้ว รอใส่บาตรนะคะ เอากระตั้ง
เอา มามา มา มาขึ้นกัน
สวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้สาวอุ้มมาใส่บาตรจ้า รอใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรยามเช้าๆนะคะ เด็กๆ ตื่นเต้นกันหลายพุ่น
ครับครับ ครับ ครับเลย บนครับ
ต่างต่างมาพี่ต่าง
บน ครับ ครับ ครับ
โชคโชค
ครับเลยครับ
ก็เขา
ครับอะ
ต่างต่างต่างมามามา อืม ใส่บาตรยามเช้าเช้า
พอจำได้แล้วสิ
เอาบุญมาฝากนะคะ
นะพอดู
อืม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปณิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
เอา อภิวาทนา
นาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุโนสุขังภะลัง
เสียง ครับ ครับ
เออเฮ็ดอยู่ว่ะบ่เฮ็ดอีก
<laughs> กราบคือจังฝ่าวแท้จ้าถือเอาบุญมาฝากนะคะวันนี้เด็ก
เออ
ๆเด็กๆวุ่นวายมากเลย มีหยังกินหยัง คุณนาย ถามคุณนายเบิ่ง คุณนายเฮ็ดหยังวะ อู้หญ้างามแต่มื้อนี้ หญ้างามหญ้างามกินหญ้ากับแก
อืม จบเลย จบ
เออ เออ หญ้าคืองามแต่ กินบ่นะ <laughs> เจ็บออกว่าเจ้านั่นแม่แต่ว่ามี ฮะ แกงวัยรุ่นนะคะ ไปใช้นั่นตัง
เฮ้ย เฮ้ย หาหล่อรถอีก
โอ้ ไปยังนั่น มาทำแม่เขาปลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยลูกข่อยไปแล้ว น้ำล่อรถไป มามามา
มาเพ่มาเพ่ มันนี้เป็นไงเรียนลูลูลู
<laughs> เห็นเขาอยู่พุ่นแล้ว
ทางป่า ทางรถทางรถ
เออ เขาไปยังนั่น ปลาแตกอีกแล้ว เออ เออ
มาเพ่มาเพ่ เฮ้ย เออ มา มา
<laughs> เออเออเออ เออพ่อใหญ่อูดเป็นหยัง โอ้ยพ่อใหญ่อูดเป็นหยังวะอืม พ่อเป็นหยังวะฝ่าวแลนมาอย่างไวเลย <laughs> พ่อเป็นหยังวะ ห่วงพ่อล่ะห่วงพ่อ โอ้ โอ้ยหักพ่อแห้ง โอ้ยโอ้ยย่านพ่อเป็นหยังติ โอ้ยห่วงแห้ง ห่วงแห้งเด้ เบิ่งเบิ่งขาหลังกับบ่ยอมแพ้ได้ผุนยังขาลอยอยู่ยังติดลอยอยู่ อยากเล่นก็พ่อก็อยากเล่นนะโอ้ย โอ้ย
นี่จังได
อีหยังล่ะนั่นคุณนาย นั่นคุณนายถือถือพ่อญาติไปแล้วญาติความหักไปแล้ว อืม เออเออหักกันแห้งหักกันแห้ง โอ้ย
อุ้มบุญอุ้มบุญอุ้มบุญ
โอ้ยยันพ่อหาย หักแห้ง
อุ้มบุญอุ้มบุญอุ้มบุญ
หืม หักแห้งหักแห้งหักแห้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจสิขาด เฮ้ย <laughs> น่ารักนะคะรักพ่อค่ะสาวอุ้ม หักแห้งหักแห้ง
หักไปใช่ไหม
<laughs>
กาแฟ
เฮ้ยเฮ้ย
ยกขา
ของของ
หลาพอเลย
อย่าหักพ่อ เออเออตัวแตกตัวเต็น <laughs> โอ้ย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 ดากกระโดด ดากโดดแล้ว พุ่นคุณนายเขาอยู่พุ่น สนใจคุณนายบ่หรือสนใจพ่อ ไปแล้ว ห้องเบิ้ง
ถอยถอยถอย มามามา
ทอเพิ่นทอเพิ่น
มามา ถอยถอยถอย
คุณนายไปหาอย่างดูที่อย่างอยู่นั่นนั่นคุณนาย โอ้ย คุณนายก็จักว่าไปเฮ็ดอหย่างอยู่นั่น ไปกับบ้านเฮาเร็ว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 ตังไปแล้ว
มาไป
โอ้ยม่วนแห้ง บ่ไปดอกพี่น้องมึง
ข้าฝนตก
<laughs>
อื้ออ่างอื้ออ่าง อื้ออ่างอื้ออ่าง
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ